สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามดึกนะครับผม เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้อ.ชมพู่อยู่ในสายนะครับผม อ.ชมพู่ว่างช่วงนี้นะครับทำงานอ.ชมพู่ว่าเพิ่งเลิกงานตอน 4 ทุ่มนะครับอ.ชมพู่ก็ส่งตัวเลขมาให้แล้วอ.ชมพู่บอกว่าลงได้เลยนะบ่าวเฒ่าไม่ต้องรอก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากให้ FC แฟนคลับทั้งช่องได้ฟังนะครับจากปากอ.ชมพู่นะพี่น้อง ดึกปานไหนบ่าวเฒ่าก็รอได้นะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ ตอนนี้อ.ชมพู่อยู่ในสาย สวัสดีครับอ.ชมพู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ่าว
สวัสดียามดึก
ทุกคนนะคะ
ครับผม ยามดึกๆนะอ.ชมพู่นะ
ค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
ครับ โอ้ ยังไม่กินข้าวเลยนะครับผม เข้างานกี่โมงครับอ.ชมพู่ ทำไมเลิกดึกจังเลย
อ๋อ 24 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้ นะครับ สงสัยจะทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลแน่เลยแหละพี่น้อง <laughs> เพราะว่าถ้าทำงานอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ บ่าวเฒ่าเข้าใจนะครับท่านผู้ชม อ.ชมพู่ไม่ค่อยมีเวลานะพี่น้องนะ อันนี้ก็เลิก 4 ทุ่มยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมอ.ชมพู่
ยังเลยค่ะ
ไม่เป็นไร บ่าวเฒ่าก็จะไม่รบกวนเยอะ ขอสัก 10 นาที
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่นะ
หลุดค่ะ หลุด
เข้าแต่งวด
0990
0990 นะ เข้าล่างนะครับให้เม็ดเดียวเข้าล่างเลยครับ
ใช่ค่ะ
งวดนี้เป็นไงครับ เลขดับเรามั่นใจไหมงวดนี้
โอ้ มั่นใจสิคะ
<laughs> งวดที่แล้วดับ 59 หรือดับ 95
59 59
59 นะ
ใช่ค่ะ
ดับ 59
หลุดบนค่ะ
อะไรนะครับ
หลุดข้างบนค่ะ
หลุดข้างบนนะ ข้างบนหลุดอยู่นะ อ.ชมพู่ก็บอกว่า
แล้วอยู่
อ.ชมพู่ย้ำบอกว่าเป็นเพียงสูตร ถ้าใครชอบ ก็ให้ติดไว้ใช่ไหมอ.ชมพู่
ใช่ค่ะ
ครับผม นะครับท่านผู้ชม อ.ชมพู่นะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคมนะครับ เลขดับบ่าวเฒ่าจะไม่เขียนให้นะ แต่จะให้ FC ดูในไลน์แล้วก็แคปหน้าจอเอาชุดที่อ.ชมพู่ส่งมาให้นะครับ บ่าวเฒ่าจะเขียนแต่ชุดที่อ.ชมพู่เด่นบนล่างให้นะครับ งวดนี้เห็นอ.ชมพู่ส่งมาให้แล้วนะครับ มั่นใจไหมอ.ชมพู่งวดนี้
กูมั่นใจข้างบนนะคะ
มั่นใจบน
แต่ใช่ มั่นใจบนมากเลย
ล่างนี่มะ ครับ
ล่างก็มั่นใจ มั่นใจ
ครับ
มั่นใจเช่นกัน
<laughs> มั่นใจเช่นกันครับ
นะคะ อ่าฮะเช่นกัน
นึกว่าล่างไม่มั่นใจนะครับ
มั่นใจ มั่นใจเลย ยิ่งตัววิ่งตัววิ่งนี่โอ้มั่นใจ
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
นะครับ
ศูนย์หลักหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้หลักสิบล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ศูนย์หลักสิบล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าล่างใช่ไหม
ข้างล่าง
เอาชุดบนเลยชุดบนก่อนนะ
ชุดบนเลยนะคะ วิ่งเลยนะคะ
ครับผม
วิ่งบนนะคะ3นะคะ
วิ่งบนนะครับ วิ่งบนวิ่ง3ครับผม
ค่ะเอาขอเป็นหลักร้อยก่อนนะคะหลักร้อย
ครับผม หลักร้อยครับ
4กับ9นะคะ
หลักร้อย4กับ9ครับผม ครับ
จับคู่นะคะ
ครับผม
39
39กับ
38
38กับ
63ค่ะ
63ครับผม
ค่ะ 3ตัวก็439นะคะ
3ตัว439ครับ
963นะคะ
439แล้วก็963ครับผม
ค่ะ
ครับอชมพู่
อ่าฮะพูดเน้นไป39นะคะ
เน้นไปที่
39ค่ะ
39ครับผม
ค่ะ63นี่ก็ตัวรอง38ก็ตัวรองนะคะ
ครับ ถ้าเน้นคู่เดียวคือ39นะครับ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ชุด3ตัวเน้นตัวไหน
ชุด3ตัวคือ39ค่ะคือ 439นะคะ
นี่ 439นะครับ639เป็นตัวรอง
963ตัวรองค่ะ
อ๋อ963เพราะว่าหลักร้อย4กับ9นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับวิ่งล่างครับผม
ถ้าเกิด ใช่ค่ะเอา พี่บ่าว
ครับ
พี่บ่าวเขียนให้ FC หน่อยได้ไหมคะเลขครบบนครบบนนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
ผู้จะดับ ทุกหลักของบนนะคะ
ครับ
มันมี5ตัว
ครับ
และที่ฮะเขียนไหมเขียนเลข แบบเลขครบบนนะคะ
ครับ
5ตัวนะคะ
ครับ
ให้ FC เขาไปจับเอาเองเผื่อเราจับให้ไม่ถูกใจให้เขาไปจับให้เขาไปวิเคราะห์ใช่เลขครบบนนะคะต้องมีให้เห็น3ตัว2ตัวอย่างเงี้ย
ครบบนครับ ครับ ครับครับ
อ่าฮะมี3
ครับ
มี4
ครับ
มี6มี8มี9นะคะ
มี6มี8มี9 ครับ
5 ตัวค่ะเลขครบบนนะคะใช่ค่ะ
5 ตัว ครับ
อ่าฮะ
ครบบน
ครบบนเลยค่ะ
คือถ้าไม่ชอบตามที่อชมพู่จับให้ก็คือจับในชุด5ตัวนี้ครบบน
ใช่ค่ะ
ครับแสดงว่าบนเนี่ย0 1 357นี่คือดับบนเลยครับ
ก็คือว่า12507คือดับบนทุกหลักนะคะ
12507นะครับดับบนทุกหลัก
ใช่5ตัวหรือเปล่าคะที่เหลือก็คือตัวเกิดก็คือ3 4 6 8 9 นะคะ
ครับ
ตัวเด่น
ล่างครับชุดล่างครับอชมพู่
ล่างวิ่งศูนย์นะคะศูนย์
ล่าง ครับผม
วิ่งศูนย์รองสองนะคะ
วิ่งศูนย์รองสองมีรองด้วยนะ
รองสองค่ะ
<laughs>
สองแต่ผู้ไม่จับสองให้นะคะผู้จะให้เม็ดเดียวก็คือ05นะคะ
ครับ ศูนย์หลักสิบ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครชอบตัวรองนี่25ได้ไหม
25มันก็ได้อยู่แต่ผู้ไม่จับให้
ไม่จับให้นะคือถ้าศูนย์ไม่มาคือ 2มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ศูนย์เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยค่ะ
เอาท่านผู้ชมมาดูด้วยกัน
ก็คือ 05นะคะ
ครับแล้วก็จะให้บ่าวเท่าก็จะให้ดูชุดดับอชมพู่เดี๋ยวให้อชมพู่ บอกให้ว่ามีตัวไหนนะบ่าวเท่าไม่เขียนให้เดี๋ยวจะให้ดูในชุดที่อชมพู่ส่งมาให้นะครับผม แคปนะเป็นชุดดับบนล่างนะครับท่านผู้ชมเห็นชัดไหม7นี้ดับทุกหลักเลยครับ
เลยคะ
ดับทุกหลัก125ใช่ไหมครับชุดบนอชมพู่
ดับทุกหลักก็คือ125ใช่ค่ะแต่เลขในชุดดับนั้นผู้ไม่ได้เขียน 07ให้นะคะ
ครับผม ครับ
มาเขียน ตัวที่คู่กับตัวเกิดนะคะ
ครับผม
FC เขาจะได้ดูเขาจะได้เห็นนะคะ
งวดนี้7นี้คือดับเลยใช่ไหมครับ7 1 2 5 7 0ใช่ไหม
ใช่ค่ะดับ สนิทเลยค่ะข้างบนนะทุกหลักเลยค่ะ
ครับ7นี้คือไม่มาเลย
ไม่มาเลยค่ะ
ดับทุกหลักคือ125
07
12507นะครับผม7นี่คือไม่มา1,000,000%เลย
โอ้ไม่มาเลยค่ะก็คือไม่มาเลยค่ะเพราะว่า ของผู้กระดับหลักหน่วย7อยู่แล้วก็คือไม่มีให้เห็นอยู่แล้วค่ะ
ครับ แล้วดับคู่มีตัวไหนบ้างอชมพู่
ผู้ไม่ได้เอา
ไม่ได้เอามาใช่ไหมเดี๋ยวบ่าวเท่าดูในชุด
ไม่ใช่ผู้ไม่ได้เอามานะคะให้ FC แคปหน้าจอดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวบ่าวเท่าดูในชุดนี้ ดูในชุดที่อชมพู่ส่งให้นะมี95 19 21 33 56 46 07 69 83 45 55โอ้56นี่ดับบนล่างเลยอชมพู่
ใช่ค่ะ
โอ้5ดับทุกหลักบนนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับดับทุกหลัก ล่าง 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งนี่ไม่มาเลยเหรอครับผม
ไม่มาเลยค่ะหนึ่งทุกหลักนะคะ
ชุดล่างนะครับ35 38 56นี่ดับบนล่างเลยนะ03 37 23 45 67 78 34 69 72 27 89 98เนี่ยชุดดังๆเนี่ยนะครับ <laughs> กับ
ดังทั้งนั้นเลยค่ะ
95ไม่มา แต่ถ้าใครชอบให้ติดไว้ได้ใช่ไหมอชมพู่
ใช่ ถ้าเกิดว่าชอบก็เนาะ
ครับ
เลขในดวงใจเลขฝันหรือเลขอะไรอ่ะมันเขาสามารถลงทุนได้ไง
ครับ
อย่าไปสนตัวดับ ถ้าเรามั่นใจในตัวเรานะคะอันนี้เพียงแนวทาง
ครับ
นะคะเดี๋ยว FC จะว่าทำให้เสียโอกาสไม่ดี
ให้ดูไว้นะท่านผู้ชมนะ ถ้าตัวไหนเป็นเลขในดวงใจเลขฝันเลขชอบเนี่ยอชมพู่ก็บอกว่าจัดได้เลย งวดที่ผ่านมาคือ59ก็มา95บนนะ ใช่ไหมอชมพู่
ใช่ค่ะ ก็พูดถึงบอกไง พูดถึงบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นสูตรคำนวณนะคะในกองฉลากมันไม่มีตัวดับให้เราสักตัวหรอก
ครับ ครับผม
นะคะถ้าเลขเราเลขฝันเลขอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบเราได้มาเราก็จับอย่าไปสนดับนะคะ
ท่านผู้ชมเอาดูชุดที่อชมพู่ลงให้นะครับ ชุดเน้นบนล่างนะครับ ชุดบนนะครับอชมพู่ว่ามาครบบนนี้จับได้เลยนะครับผม3 4 6 8 9นะอชมพู่นะ
ใช่ค่ะ
วิ่งบนวิ่ง3ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วิ่งบนวิ่ง3หลักร้อยคือ4กับ9นะ เด่นทั้งสองตัวเลยหรือเปล่า4กับ9อชมพู่
ใช่ค่ะ เด่นทั้งสองตัวแต่ผู้เลขแต่ผู้จะชอบ4มากกว่า9
เด่นทั้ง4กับ9ครับผม จับคู่ให้39 38 63นะท่านผู้ชมนะครับ เน้นที่39 3ตัว439 963เน้นที่439วิ่งล่างเด่น0 0นี่หลัก10ใช่ไหมอชมพู่
ใช่ค่ะ หลัก10นะคะถ้าเกิดว่ามีเลขหลักหน่วยดีๆ เสียบเลยค่ะ
ครับ
นะคะ
ให้05เม็ดเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะเม็ดเดียว
05เม็ดเดียว ตัวรองคือ2นะเลขวิ่งนะ
ใช่ค่ะ ตัวรองคือ2นะคะ
2นี่มาได้หลักไหน
2นี่มันมาได้ทุกหลักนะคะ
ครับแคปหน้าจอนะท่านผู้ชมนะครับ ตัวดับก็ให้ดูแล้วนะครับผมนะอชมพู่นะงวดนี้
ใช่ใช่สัญจรนะคะอย่าไปสนดับนะคะ
ครับ อชมพู่บอกแล้วอย่าสนเลขดับนะ
หวยสัญจรนะคะ
ครับ
มันก็ต้องวางกันแบบเป็นแนวทางนะคะ สูตรเลขดับมันก็ต้องเนาะ FC ก็ขอมากันเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
มาได้ทุกตัวใช่ไหมอชมพู่
มาได้ทุกตัว เพราะว่าพูดถึงบอกว่ากองฉลากไม่มีตัวดับนะคะ 10 ลูกก็โยนใส่ป๋องหมดเลย
ครับ อ.ชมพู่บอกแล้วนะครับ ถ้าเลขชอบเลขในดวงใจอย่าสนเลขดับนะ อันนี้ อ.ชมพู่ให้ตามสูตรนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่า อ.ชมพู่ลงให้แล้วบอก โอ้ย อ.ชมพู่ดับไม่เห็นแม่นเลย พองวดดับแม่น อ.ชมพู่เก่งจังเลย ดับแม่นจังนะครับท่านผู้ชม เราต้องขอบคุณนะครับผม อาจารย์ทุกอาจารย์นะครับ ท่านให้เป็นสูตรมา ท่านก็ย้ำอยู่ว่ามาได้ ไม่ได้บอกว่าไม่มา ไม่มาแน่นอนไม่ใช่นะครับ อาจารย์ก็บอกว่ามาได้ อันนี้เป็นเพียงสูตรนะ งวดไหนดับไม่อยู่เราก็ให้กำลังใจนะ เพราะเราเป็นผู้ดูนะครับ เราดีนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ดูทุกอาจารย์ลงให้นะครับ ไม่ใช่ว่าท่านให้ถูกให้ไม่ถูก พอให้ถูกเราชม พอให้ไม่ถูกเราไปว่า ไม่เอานะครับ อย่างนั้น <laughs> เราต้องบอกว่าให้ถูกเราชื่นชม ไม่ถูกเราให้กำลังใจนะครับ เพราะว่างวดต่อไปก็ยังมีนะ อ.ชมพู่
ใช่ค่ะ ผู้ก็คิดว่างวดนี้ของพี่บ่าวก็คงหมานนี่กันแหละ
ครับ อ.ชมพู่ <laughs> เอา บ่าวเฒ่ารบกวนเท่านี้ครับ เพราะ อ.ชมพู่ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับ
ค่ะ ก็ขอให้เฮง ขอให้หมาน ขอให้แตกนะคะ
ครับผม
เน้นไปทั้งบนนะคะ บนนี่จัดหนักเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี อ.ชมพู่นะครับ อ.ชมพู่ก็เพิ่งเลิกงาน ทำงาน 24 ชั่วโมง น่าจะทำงานเกี่ยวกับ ถ้าบ่าวเฒ่านึกนะ แต่เราก็ อ.ชมพู่คือก็ไม่ได้บอก น่าจะทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะพี่น้อง หรือยังไงนะครับ เพราะว่าทำงานตลอดนะครับ เพราะว่าช่วงทำงานใน อ.ชมพู่นะครับ โทรศัพท์จะไม่ได้ยุ่งเลย นอกจากคืนนี้เลิกงานนะครับ ดึกบ่าวเฒ่าก็รอนะครับ เอาท่านผู้ชมนะ อ.ชมพู่มาครบบน 3 4 6 8 9 นะครับ คือมา 3 ตัว 2 ตัว จับบนในนี้ได้เลย 3 4 6 8 9 มาครบบนนะครับ แต่ อ.ชมพู่ให้วิ่งบนวิ่ง 3 หลักร้อย 4 กับ 9 จับคู่ให้ 39 38 63 เน้นที่ 39 หลักร้อยจับ 4 39 ตัวเด่น 693 ตัวรองนะครับ วิ่งล่าง 0 หลัก 10 เน้นที่ 05 เม็ดเดียว ตัวรองเลขวิ่งคือ 2 นะครับ เอาครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ <laughs> ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขนะครับ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้ร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ